สวัสดีเช้าวันพุธที่ 9 พฤศจิกายนค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 9 แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ใครได้ออกไปดูจันทรุปราคามั่งคะ และได้ไปลอยกระทงไหมคะเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ วันนี้หนาววันสุดท้ายค่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนะคะ วันที่ 10 พฤศจิกายนค่ะ ลมหนาวเริ่มอ่อนกำลังลง อุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นค่ะ ประมาณ 1-3 องศา ส่วนภาคใต้ฝนลดลงด้วยนะคะ และฝนจะเริ่มกลับมาตกอีกครั้งค่ะ ในทุกภาค 40-60% ในช่วงวันที่ 13-19 พฤศจิกายนค่ะ จากแนวลมพัดสอบ ฝนจะตกในภาคอีสานล่างวันที่ 13 ช่วงกลางคืนนะคะ และจากนั้นก็จะมีทุกภาคค่ะ และที่ภาคใต้ก็จะเริ่มในวันที่ 11 พฤศจิกายนค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ ร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนล่างของภาคใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้ อ่าวไทย และทะเลอันดามัน มีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของภาคใต้ฝั่งตะวันออก บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และส่วนที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล และสำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็น กับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ ก็เนื่องมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะ ในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ มวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ภาคเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นในตอนเช้า และอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ มีหมอกในตอนเช้าด้วยค่ะ ในช่วงวันที่ 15 ถึง 17 พฤศจิกายน มีลมตะวันออกพัดปกคลุม คาดว่าจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนค่ะ และส่วนใหญ่นะคะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ ส่วนภาคใต้ในวันที่ 9 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะคะ ก็ยังจะต้องเจอกับฝนค่ะ ยังมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางตกต่อเนื่องนะคะ และฝนที่เคยตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ และมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมค่ะ ส่วนวันที่ 15-17 พฤศจิกายน ภาคใต้ตอนบนเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ เนื่องมาจากลมตะวันออกพัดปกคลุมค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย